สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่จะสาธิตในส่วนของการใช้งานอุปกรณ์ถังแก๊สนะครับ ใน Yenka Chemistry นะครับก็จะมี อุปกรณ์นะครับที่เป็นถังแก๊สนะครับ จะอยู่ในส่วนของตัว Chemical นะครับแล้วก็อยู่ในของ Gases นะครับ ก็จะมีแก๊สให้เลือกนะครับอยู่หลายตัวเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะผมมี ไฮโดรเจนนะครับผมมีไฮโดรเจนผมดึงมานะครับ ในส่วนของถังของไฮโดรเจน ก็จะมีวาล์วนะครับด้านบน ซึ่งจะต้องดึงไปต่อนะครับ ดึงต่อสายไปยังตัว ท่อนำแก๊สอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยด้านข้างนะครับจะมี เป็นวาล์วนะครับ สามารถที่จะเลื่อนเปิด ได้นะครับ ปิดได้ แต่การเลื่อนเปิดปิดนั้นถ้าหากว่าตัวด้านบนนะครับ ไม่ได้นำไปต่อกับตัวสายหรือท่อนำแก๊สแล้วนะครับ มันก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ ซึ่งเราต้องดึงนำท่อนำแก๊สนะครับ จะอยู่ในส่วนของ glassware นะครับ แล้วก็จะอยู่ในส่วนของ standard ตัวนี้นะครับ delivery tube นะครับ ตัวนี้ ผมดึงขึ้นมานะครับ วิธีการต่อนะครับก็คือเราจะนำเอาเมาส์นะครับมาวางบริเวณของปากท่อตรงถัง นะครับ จากนั้นคลิกค้างไว้แล้วลากไปนะครับ พอเข้าไปใกล้ๆนะครับ มันก็จะดึงเข้าหากัน จากนั้นปล่อยเมาส์ครับ นะครับ อันนี้เราก็ จะได้การเชื่อมต่อระหว่างท่อนำแก๊สกับถังแก๊สแล้วก็พร้อมที่จะเปิด นะครับ ดูอีกครั้งนะครับ คลิกค้างไว้แล้วลากเข้าไป วางนะครับ แล้วปล่อย นะครับ ตอนนี้ก็จะสามารถยืดได้นะครับ แล้วตัว นะครับนี้เราก็สามารถที่จะเปิดแก๊สเข้าไปได้ ตัวอย่างเช่นนะครับ ผมเอา บีเกอร์ใบใหญ่ขึ้นมานะครับ แล้วผมก็นำแก๊สไฮโดรเจนนะครับ แก๊สไฮโดรเจนนี่ไม่มีสีนะครับ แล้วก็คลอรีนนะครับ ซึ่งมีสีออกเขียวนิดนึง นะครับ ผมเปิดแก๊สทั้งคู่นะครับ เข้าไป เก็บแก๊สไว้ใน ตัวบีเกอร์ จะเห็นได้ทันทีนะครับว่าแก๊ส ตัวคลอรีนนะครับ เข้าไปอยู่ในบีเกอร์เรียบร้อยแล้ว จะเห็นสีที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้ ซึ่งถ้าหากว่าเราจะมาทดสอบ ผมดึงเอาส่วนของ ไม้นะครับ ที่ติดไฟตรงมีเปลวไฟตรงปลายนะครับ แหย่เข้าไปนะครับ นี่ไฮโดรเจนนะครับ ต้องติดไฟนะครับ จะเห็นว่า นะครับ ก็ไฮโดรเจนจะอยู่ใน ตัวบีเกอร์นี้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานถังแก๊สนะครับ